สุขกับเจ็บปวดนี่มันสวนกันเลย เป็นยังไงลองมาฟังกันนะคะ
อือฮึ
บอกว่าสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบ ปีแล้วผมเคยคบกับแฟนเก่าได้
ครับ
หก ปีแล้วครับ
โอ้แสดงว่าคบมานานนะคบคบแต่เด็กเลยนะเนี่ย
คบมานาน ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เลิกกันได้เกือบปีแล้วเขาเนี่ยอยากให้ผมเป็นพี่ชาย
อือฮึ
เพื่อจะได้คุยกันเป็นที่ปรึกษา
อืม
และจะได้ไม่ต้องขาดจากกันเหมือนคนที่ไม่รู้จักกันเลยแต่ใจผมเนี่ยยังรอให้เขากลับมาเหมือนเดิมอืม
อือฮึ อืม
เป็นปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังรอคอยเธอคนนี้อยู่
อือฮึ
บางครั้งเธอก็ยอมให้ผมมีอะไรด้วยอืม
ครับ อางี้ งี้แปลว่ากั๊กแล้ว
กักละ <laughs> ยังเหมือนเดิมนี่นา
ครับ
และมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังมีความหวัง
ก็เลยเหมือน เหมือนมีลุ้นนะครับ
มีลุ้นเคยคิดว่าอยากทำให้ผู้หญิงคนนี้ท้อง
กลับไปตำแหน่งเดิม
เพื่อเป็นการผูกมัด
อืม เอางั้นเลยนะ
แต่ก็กลับมาคิดได้อีกว่าจะมีประโยชน์อะไรถ้าได้แต่ตัวแต่ไม่ได้หัวใจ โอ้โห เหมือนละครเลยค่ะคุณหมอ
อืม โอ้คิดดีครับ งี้คิดดี
ค่ะ บางครั้งเครียดมากจนอยากจะไปพึ่งยาเสพติด โอ้โหอันนี้เริ่มน่ากลัวแล้วนะคะคุณหมอช่วยให้คำปรึกษาผมหน่อยได้ไหมครับว่าควรทำอย่างไรดี
เออ ครับ
และจะมีทางให้เรากลับมาเป็นแฟนเหมือนเดิมได้ไหมครับ
อืม อันนี้เนี่ยคงไม่สามารถมาถามหมอได้นะครับ
อืม
อนาคตเป็นเรื่องไม่แน่ไม่นอน
ค่ะ
นะครับ บางทีกั๊ก ๆ ไปสักพักก็อาจจะมี รีเทิร์น อันนี้ก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
หรือไปหาหมอดูคะ
อะไรอย่างงี้ครับ หมอดูก็
<laughs>
คืออันนี้ผมไม่ได้เรียนมาทางนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะพยากรณ์ไปในทิศทางไหนได้บ้าง
<chuckles>
แต่ผมคิดว่ามันก็อยู่
อ๋อ
ท ตอนนี้มีทางเลือกอะไรบ้างล่ะครับ อยู่อย่างงี้ต่อไป
อืม
หรือเลิกไปให้เด็ดขาด
ค่ะ
นะครับ ทางไหนมีความสุขกับกันก็ทำอย่างนั้น
อืม
แต่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าฟังดูเนี่ยความสุขกับความทุกข์ไม่ได้สวนทางกันนะครับ
ค่ะ
ก็ไปในทิศทางเดียวกัน ก็เลยต้องไปงี้ไปเรื่อย
อืม
ๆ
อืม
ถ้าสวนทางกันป่านนี้คงเลือกทางใดทางหนึ่งไปแล้ว เพราะงั้นคือระหว่างที่ทุกข์
ค่ะ
ๆ เนี่ยก็ยังมีลุ้นอยู่เป็นระยะ
ค่ะ
ๆ
อืม
นะครับ ยังมี รีเทิร์น กลับมาเป็นช่วงๆ
ค่ะ
นะครับ ก็ยังเหมือนกับมีความพอใจในบทบาทนี้ในระดับหนึ่งแต่พออยาก
ค่ะ
แต่อยากได้มากกว่าที่เขาให้
อืม
นะครับ แล้วก็ไม่ได้
ค่ะ
แต่ก็ไม่ถอนตัว
<chuckles>
ก็รออย่างงี้ต่อ
ค่ะ
นะครับ ก็ฟังดูก็คือมีความสุข แล้วก็มีความทุกข์อยู่ในบทบาทเดียวกัน
อืม ดูเหมือนมันอารมณ์ขึ้น ๆ ลง ๆ สุข ๆ ทุกข์ ๆ มันเป็นเหมือน
ครับ
โอ้โฮ สูงสุดต่ำสุด
อืม
ช่วงทุกข์เนี่ย คิดจะไปหายาเสพติดตรงนี้
ครับ
จะจัดการยังไงคะ แทนที่จะต้องไปหาวังวนใหม่ที่มันแย่กว่าเดิม
ผมคิดว่าต้องตีโจทย์ให้เคลียร์นะครับว่าต้องการอะไร
อืม
แล้วเราได้แค่ไหน
ต้องการเธอคนนั้นหรือต้องการชีวิตแบบไหนใช่ไหมคะ
หรือต้องการลุ้น
อ๋อ
ถ้าต้องการลุ้นนี่ได้ลุ้นตลอดนะครับ
<chuckles> เธอจะกลับมาไหมเธอจะมีอะไรกับเราหรือเปล่า
เออ ยังยังไม่ยังไม่มีหมดเขต
อ๋อ
เออ ลุ้นไปได้เรื่อย ๆ นะครับ
แต่มันก็เจ็บปวด ต้องชั่งน้ำหนักดีๆแสดงว่าน้องคนนี้จะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าตัวเอง
ครับ ครับ
อยากเดินเส้นไหน
แล้วก็น้องคนนั้นด้วย
น้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นแฟนเก่า
อาว่าจะ จะเอาพี่ชายหรือจะเอาแฟน
<chuckles>
นะครับ
อันนี้มันก้ำกึ่งกันมาก
กั๊กกันมากเลย
มันเหมือนมันเหมือนเป็นแฟนกันนะคะแต่ว่าคบควบ
ครับแต่ก็ผมคิดว่า ทั้งคู่เนี่ยอายุยังไม่เยอะ
ค่ะ
นะครับยังยังไม่ได้เจอโลกที่จริงๆแล้วมันมีความซับซ้อนกว่านั้นยังมีอะไรที่ต้องทำอีกมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะในอนาคตอาจจะมีโอกาสที่เจอคนที่ไม่กักกับเรา
อืม
นะครับหรือในอนาคตฝ่ายหญิงอาจจะมีความชัดเจน
ค่ะ
นะครับก็จะได้เป็นแค่พี่ชายเฉยๆจริงๆ
ค่ะ
แล้วพอรู้ตัวว่าหวังน้อยหรือไม่มีหวังก็ไปหวังกับอย่างอื่น
อืม
นะครับถ้าเรารู้ว่าไม่มีหวังยังหวังต่อก็เหมือนกับเอาหัวชนกำแพงครับ
อืม
มันก็เท่านั้นนะครับ
ค่ะ อ้อ เรื่องของความรักนี่มันซับซ้อน บางทีถ้าเรามีความสุขมันก็ทำให้เรายืดเยื้อได้แต่ถ้ามีความทุกข์มาก
ครับมันก็
ๆ มันตัดทิ้งได้ง่ายนะ
มันก็เสพติดความสุขนั้นนะฮะ
<chuckles>
นะสุขบ้างทุกข์บ้างก็เลยยอมต่อ